นิยายรักเรื่อง จอมใจจอมเถื่อน แต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 4 ในที่สุด จอมทัพก็ขับรถของเขามาที่บ้านพักหลังย่อมริมทะเล ชายหนุ่มหน้าคมค่อยๆอุ้มหญิงสาวที่กำลังไม่ได้สติเข้าไปในบ้าน ภายในบ้านพักที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์อย่างดีสะอาดสวยงามอย่างที่เขาชอบ ซึ่งเป็นแบบของเขาเอง จอมทัพพาร่างของเธอมาวางลงบนเตียงนอนของเขา เขาแอบบ่นพลางกอดอกมอง ตัวเล็กแต่ทำไมถึงได้หนักแท้ ก่อนจะสำรวจเรือนร่างของเธอ สงสัยจะหนักนมกับก้น คิดแล้วหัวเราะไปตามประสาผู้ชายหูดำ ธรรมดาธรรมดานี่แหละ เพราะเขาก็ชอบสาวงามไปตามประสาเพลย์บอย เขาสำรวจทั้งสองส่วนอย่างพึงพอใจ ก่อนจะก้มลงมองใบหน้าของเธอให้ชัดเจนขึ้นอีกครั้ง ยามหลับของเธอเหมือนตุ๊กตาน่ารักน่ารัก เขาเผลอยิ้ม ทุกส่วนที่เป็นเธอสวยจนทำให้เขาตกตะลึง แอบไล้แก้มของเธออย่างแผ่วเบา ก่อนจะบ่นออกมา ทำไมนะ เจอคุณทีไรมีเรื่องทุกที คุณ คุณ ตื่นเถอะ อาบน้ำหน่อยดีกว่า เขาเรียกให้เธอตื่นอีกครั้ง เพราะเนื้อตัวของเธอมีแต่กลิ่นเหล้าและกลิ่นอ้วก แต่ทว่าเธอกลับไม่ยอมตื่นขึ้นมา แถมยังปัดไม้ปัดมือไล่เขาท่าทางรำคาญ แล้วงอตัวเป็นกุ้งหลับต่อท่าทางไม่สนโลก จนเขาได้แต่ส่ายหน้า โชคดีเท่าไหร่ที่เขาช่วยเธอออกมาได้ ถ้าเป็นคนอื่นคงไม่ได้นอนสบายๆอย่างนี้แน่ คงถูกใครต่อใครหาความสุขจากเธอจนแทบไม่ได้นอนแน่ๆ ก็เธอช่างสดสวย ผิวก็ขาว ไม่มีรอยด่างรอยดำ ใบหน้าก็สวยหวานอินเทรนด์อย่างกับสาวเกาหลีปนญี่ปุ่น เขาถอนใจ อย่างไม่อยากจะคิดเลยถ้าไอเสี่ยจอมหื่นนั่นมันได้ตัวเธอไปเธอจะเป็นอย่างไรจอมทัพยิ้มมุมปากส่ายหัวไปกับความคิดของตน ที่ใช้แผนโง่ๆพาเธอออกมาจากผับนั่น ใจจริงเขาก็อยากจะหาเศษหาเลยเอากับเธอหรอกนะแต่เขาคงไม่มีอารมณ์กับตอไม้ เขาชอบแบบมีอารมณ์ร่วมมากกว่า นี่ถ้าผมไม่ใช่คนดีคุณไม่ได้มานอนหลับชนิดที่เสื้อผ้ายังอยู่ครบแบบนี้หรอกนะ เขาถอนใจ เท้าสะเอวมองเธอ ที่หลับอุตุอย่างเป็นสุข ก่อนจะหันไปมองเห็นกระเป๋าแบรนด์เนมสีดำของเธอ มันดูหรูหราสมราคาของมันแสดงว่าเธอคงเป็นคนมีเงินพอควร ขอแอบดูหน่อยก็แล้วกัน ว่าเธอชื่อเสียงเรียงนามอะไร เขาคิดแล้วเปิดกระเป๋าของเธอออกดูเขาพบเครื่องสำอางชิ้นเล็กๆแต่ละยี่ห้อแพงๆทั้งนั้นเลย จากนั้นเขาก็หันไปสนใจกระเป๋าสตางค์ของเธอ และเมื่อเขาเปิดออกดูก็พบกับบัตรประชาชนของเธอ ที่เพิ่งจะไปทำมาใหม่ๆ และเมื่อเขาได้เห็นทั้งชื่อทั้งนามสกุลมันก็ทำให้เขา ตกใจจนตาโตไม่น้อย ตายแล้ววะโชคยังดีที่วันนี้เขาเลือกจะเป็นคนดีไม่อย่างนั้นเขาได้คอขาดแน่ๆ ทั้งชื่อ ทั้งนามสกุล ของเธอ นางสาวขวัญข้าวอัครมหาเลศ ชื่อที่เขาไม่มีทางลืมไปจากความทรงจำของเขา หนุ่มตาคมเหลือบตาลงมองสาวงามที่ยังหลับพริ้มอยู่บนเตียง ไม่อยากจะเชื่อ นี่เธอจริงๆหรอเขาครางในลำคอ ยังจำยายหมูน้อยจอมโวยวายของเขาซึ่งตอนนั้น คุณน้าอารยาและคุณเอกชัยมัก จะพาเธอมาที่บ้านพักของเขาเสมอๆเพราะสนิทกันกับครอบครัวของเขา เขายังจำได้เพราะว่ายายขวัญข้าวร้องไห้จ้าไม่หยุดทำให้เขาต้องไปขอโทษพ่อแม่ของเธอและพวกท่าน มักจะไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไรเพราะรู้ว่าขวัญข้าวเป็นเด็กที่ค่อนข้างงอแงเอาใจยากและพวกท่านก็ค่อนข้างโอ๋และเอาใจเด็กน้อยเพราะไม่อยากให้เธอมีปมด้อยที่เป็นเพียงลูกสาวบุญธรรม ให้ตายเถอะ โลกมัน โคตรกลมเลยว่ะเหลือเชื่อจริงๆ เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ หาดทรายขาว ยาวสุดสายตา ขวัญข้าวค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมา สายตาของเธอมองจ้องไปยังผนังห้องที่เป็นรูปสัตว์น้ำต่างๆกันไปในทะเลกว้างอย่างงุนงง ผ้าม่านโปร่งแสงปลิวไสวสีขาว กับลมจากทะเลที่ทำให้เธอได้กลิ่นเค็มๆ ก่อนที่ตากลม ของเธอจะกวาดสายตาไปเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่หนุ่มหน้าคมเข้ม ผิวออกสีเข้มนิดๆ ที่ นอนหลับอยู่ที่โซฟาอย่างเป็นสุขริมหน้าต่าง ใครน่ะ เธอกระพริบตาทีๆ มองให้ชัดๆอีกหน หล่อดีแฮะ เอ๊ หน้าคุ้นๆหรือเปล่านะ เธอขมวดคิ้ว พยายามนึกแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ก่อนที่เธอจะคิดเองเออเอง เมื่อจำได้ว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เขาพาเธอออกมาจากผับ หรือว่า เธอก้มลงมองตนเองอีกครั้งจึงพบว่าเธอสวมเสื้อยืดตัวหลวมๆ ไม่ใช่ชุดที่เธอสวมเมื่อคืนนี้นี่นา และด้วยความโมโห ไม่คิดหน้าคิดหลัง จึงโดดคร่อมชายใจร้ายที่มาพรากอพรหมจรรย์ของเธอไป แล้วเธอก็ใช้มือของเธอนี่แหละ ตบตีเขา เพี้ย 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 โอ๊ย โอ๊ย นี่แน่ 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 ชายหนุ่มที่กำลังหลับไม่รู้เรื่อง ยกมือปิดบังหน้าตาที่มีมือเล็กๆ ตะลุมบอนตบเขาแบบไม่ลืมหูลืมตา คนเลว คนชอบฉวยโอกาส คนอย่างคุณมันสมควรตาย เพี้ย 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 เธอตบตีเขาไม่หยุด ไม่ฟังเขาพูดเลยด้วยซ้ำ โอ๊ย โอ๊ย หยุดนะยีตัวแสบ เขาคว้ามือของเธอไว้ และมือของเธอก็ยังพยายามตบเขาอย่างพลวัน โอ๊ย อะไรของคุณเนี่ย เขาตะลึงตาใส่เธออย่างเอาเรื่อง จะบ้าหรือไง ตื่นมาก็หาเรื่องผมแต่เช้า รู้อย่างเงี้ยเมื่อคืนปล่อยให้ไอ้เสี่ยตัณหากลับนั่น มันหิ้วคุณไปบำบัดความใคร่ซะก็ดีหรอก เธออ้าปากค้าง เมื่อเขาอ้างเรื่องไอ้เสี่ยที่ไหนก็ไม่รู้ อะไร เสียที่ไหน อ๋อ หรือจะใช้มุกว่าคุณช่วยชีวิตฉันเอาไว้งั้นสิ เขาจึงตะคลอกกลับมา ก็ใช่นะสิ แถมคุณยังอ้วกใส่ผม เนื้อตัวคุณก็เลยเลอะอ้วก ผมก็ต้องเปลี่ยนเสื้อให้คุณสิ ดูสิ นอกจากไม่รู้จักบุญคุณแล้วนะ คุณยังมาตบมาตีผม ไม่ถามไม่ไถ่ผมอีกด้วย ร้ายกาจจริงๆ เธอทำปากยื่น ย่นจมูกใส่เขา เมื่อถูกเขาต่อว่าอย่างจริงๆจังๆ เกิดมามีแต่ผู้ชายป้อยอ มีแต่เขานั่นแหละที่เอาแต่ว่าเธอ ตะคอกใส่เธอ ตากลมโต เผลอไปมองเห็นห่อถุงยางอนามัยที่วางกองอยู่บนโต๊ะ ก็ยิ่งโวยวายหนัก แล้วนี่อะไร อี ลามกเอ้ย คราวนี้ นอกจากมือของเธอที่ตบเขาแล้ว เขายังทั้งโดนหยิกทั้งโดนข่วนอีกด้วย โอ๊ย นี่คุณจะบ้าหรือไงปล่อยเดี๋ยวนี้ ผมเป็นผู้ชายนะ ผมก็ต้องป้องกันสิ หยุด หยุด หยุดตีผมสักที เขาโวยวาย และครั้งนี้เขาจะไม่ทน เมื่อเขาคว้าร่างบอบบาง ลงมานอนแทนเขาได้สำเร็จ และเขาเป็นฝ่ายคร่อมเธอแทนก่อนที่เขาจะลงโทษเธอบ้าง โดยการจูบเธออย่างรุนแรงและดูดดื่ม เพราะไม่นิยมตบตีกับผู้หญิง คนโดนขโมยจูบแรกไม่ได้ยินยอม เธอโกรธเขาอย่างหนัก คว้าอะไรได้ก็คว้า มือเล็กจึงคว้าเข้ากับแจกันดอกไม้ที่วางประดับอยู่ที่โต๊ะข้างโซฟานั่นแหละ เฮ้ย สิ้นคำของชายหนุ่ม เสียงดังปักก็กระทบเข้ากับศีรษะของเขา แจกันไม่แตก แต่หัวเขาน่ะแตก ไม่นานหยดเลือดจากศีรษะของเขาก็หยดลงที่แก้มนวลของเธอ สาวน้อยตกใจจนแทบสิ้นสติ ฉันฆ่าคน เธอร้องอย่างตกใจก่อนจะเป็นลมหมดสติไปทันที เพราะกลัวเลือดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงหมดสติไปแบบไม่รู้สมรู้สา อะไรวะ จอมทัพถอนใจ ยกมือกุมศีรษะป้อยๆที่มีเลือดหยด ศีรษะของเขาปวดตุบๆนิดๆก่อนจะมองสาวสิ้นฤทธิ์ ร่างเล็กที่อยู่ใต้ร่างของเขา เขาค่อยๆลงมายืน แล้วเข้าห้องน้ำทำแผลให้ตัวเองทั้งบ่นทั้งสบถออกมาอย่างห้ามใจไม่ไหว ผู้หญิงอะไรวะฤทธิ์เยอะชิบ ดื้อโคตระดื้อ เขาคำราม ทำแผลให้ตัวเองเสร็จแล้วจึงเอาผ้าชุบน้ำไปเช็ดใบหน้าให้เธออีกหน ยายแสบเอ้ยเธอนี่มันร้ายจริงๆเลยขวัญข้าว คอยดูนะตื่นขึ้นมาคราวนี้จะทำให้ตกใจจนร้องไม่ออกเลยเชียวละ ฤทธิ์เยอะแบบคุณจะต้องเจอกับผม จอมทัพขบกรามโมโหเดือดอยากรู้นักว่าหญิงสาวมาทำอะไรที่นี่ และมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะอยากรู้ชายหนุ่มค้นหาเบอร์โทรจากโทรศัพท์มือถือไม่นาน เขาก็เจอเบอร์ที่เขาเคยได้มาก่อน ค่อนข้างจะนานพอควรแล้ว คุณน้าอารยาเบอร์ที่เขาเซฟเก็บใส่เครื่องมือเอาไว้นานแล้วและเขาก็กดโทรออกทันทีเสียงสัญญาณดังขึ้นเพียงไม่กี่ครั้ง สายของเขาก็มีเสียงตอบรับ สวัสดีค่ะ คุณน้าอารยานี่ผมจอมทัพนะครับ อ๋อ จอมเหรอสบายดีนะเรา พอดีนะกำลังยุ่งๆมันมีเรื่องวุ่นวายที่บ้านน่ะพอดีนะกำลังคุยกับตำรวจ จอมทัพรู้สึกเป็นห่วงตามประสาของคนที่เคย คุ้นเคยและรู้จักกัน เกิดอะไรขึ้นครับคุณน้ามีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า เขารีบขันอาสา จอมยังจำน้องขวัญได้หรือเปล่า เขาจึงยิ้มออกมา จำได้สิครับ จำได้แบบขึ้นใจเลยก่อนที่สายตาคมเข้มจะมองไปที่โซฟาของเขาและตอนนี้ขวัญข้าวก็ไม่มีท่าทีว่าจะตื่นขึ้นมาอาละวาดเธอเป็นอะไรล่ะครับ ยายขวัญน่ะหายไป2 วันแล้วน้ากับคุณเอกเป็นห่วงแกมากเลยนะ น้ำเสียงที่พูดฟังดูเศร้าสร้อยจริงๆจอมทัพจึงพอจะเข้าใจ แล้ว ว่าทำไมเขาถึงได้พบกับเธอที่นี่เพราะเธอเคยอยู่ที่นี่มาก่อน ที่ผมโทรมาก็เพราะเรื่องนี้ล่ะครับ ยังไงนะมันหมายความว่ายังไงล่ะตาจอม อารยาถามอย่างตื่นเต้น น้องขวัญอยู่ที่บ้านพักของผมครับ จริงเหรอตาจอม น้ำเสียงของอารยา ฟังดูตื่นเต้นมากขึ้นกว่าเดิม จริงครับ น้าอารยาพอจะเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และ นี่แหละเมื่อรู้ว่าเป็นดังนี้อารยาจึงตกลงใจที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลานชายฟัง และเมื่อได้ฟังแล้วเขาก็ยิ่งสงสารหญิงสาวยิ่งนัก ไม่คิดเลยว่า จอมแสบจะเจอเรื่องร้าย กับเธอถึงขนาดนี้ ผมจะพาน้องไปส่งก็แล้วกันนะครับนะอารยา เขาขันอาสาท่าทางขรึมๆ แต่นะอยากไปรับยายขวัญเองจ้ะ อีกอย่างน้าเอกเขาห่วงยายขวัญมาก พวกเราก็ตามตัวเอาไว้ก่อนอยู่แล้วด้วย เตรียมตัวกันเอาไว้ก่อนอยู่แล้ว เขาจึงถอนใจ ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจคุณน้าก็แล้วกันนะครับ และเมื่ออารยาวางสายไปแล้ว เขาจึงหันไปมองสาวงามที่ยังหลับไม่ได้สติที่โซฟาของเขา ถึงจะหลับก็ยังน่ารัก เขายิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนที่เขาจะหาเรื่องใส่ตัว ขี้เกียจจีบให้เสียเวลา ยังไงก็แอบชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เอาเป็นว่าเราแต่งงานกันเลยก็แล้วกันนะ แล้วค่อยจีบทีหลังก็ได้ เยลูกหมูแก้มป่องสีชมพู เขาคิดไปยิ้มไป อย่างกับคนเสียสติ แต่ยังอดคิดไม่ได้ว่าเอกชัยค่อนข้างหวงลูกสาวมาก ไม่รู้เลยว่าว่าที่พ่อตาของเขาจะเลือกปืนอะไรมายิงเขาหรือเปล่า แค่คิดก็ได้แต่ขนลุกเกรียวเสียแล้ว แต่ยังไงเขาก็ขอเห็นแก่ตัวสักครั้ง เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส และเขาจะขอสัญญาว่าเขาจะเลิกยุ่งกับหญิงอื่น จะรักเดียวใจเดียวแค่ขวัญข้าวเนี่ยเพียงคนเดียว เขายังคง จ้องมองเธอแม้ศีรษะของเขาจะปวดประท้วงตุบๆ เพราะฝีมือของคนที่เขาหมายปอง จบแล้วนะคะ จอมใจจอมเถื่อนตอนที่4 ตาขออภัยเนอะ คือ ตาพยายามจะกลั้น ฮัดชิว <laughs> เขาพูดว่าไง โอ้ย แย่แล้ว คือก่อนหน้านี้ตามีอาการแพ้อากาศนะคะ มันก็เลยจามติดต่อกันแบบนานมากเนอะ กว่าตาจะมาอ่านตอนที่ 4นี้ได้ก็นานเลยเนาะ ต้องขออภัยค่ะ ทุกอย่างเร็วจริงๆตาบอกแล้ว แล้วก็ได้เวลางานแล้วด้วย ตาขออนุญาตนะคะ ฝากช่องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ แล้วก็ ตายังตอบเช่นเดิมนะคะ เงินเดือนของตานะคะ ก็มาจาก YouTube แล้วก็มาจากที่ทุกคนนะดูโฆษณาให้ YouTube นะ แล้ว YouTube ถึงจะแบ่งเงินเดือนนั้นมาให้ตานะคะสำหรับคนที่ ไม่รู้เนาะ นะ ตาก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตานิดนึง เพราะว่า ยอดวิวมันน้อยค่ะทำให้มันน้อยลงทุกอย่างทุกอย่าง ตารู้ว่าทุกคนน่ะคงจะรำคาญนะคะ แต่ว่า ถ้าตาไม่ได้เงินส่วนนี้มา ตาก็ไม่มีเงินจ่ายหนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ ครอบครัวของตาเขาก็เปิดรับมากขึ้นนะ แล้วก็ยอมทำงานในส่วนของตา บ้างแล้วนะคะทำให้ตาพอจะมีเวลามาพักผ่อนมากขึ้นนะคะ แต่ก็ มันก็ยังไม่มากพอเพราะตาต้องทำ2ช่องนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ ตาต้องเจียดเวลาไปนั่งอ่านนิยายช่องเล็กด้วยนะคะ แล้วก็ อ่านนิยาย แล้วก็เขียนนิยายในช่องใหญ่ช่องสีเหลืองนี่นะคะ ขออภัยนะคะที่ต้องสูดจมูกแรงๆเนาะ เพราะฉะนั้นตาจะไม่รู้เลยค่ะว่านิยายเรื่องนี้ของตานะคะ มีกี่ตอนเนาะ เพราะว่าตายังเขียนอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ อาศัยทุกคนนะคะ ช่วยเหลือตานะคะ เข้าใจตานิดนึงเนาะ อยากคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ตา อ่านได้ตอบได้นะคะ เท่าที่มีเวลาเนาะ แล้วก็ จะกดหัวใจให้ทุกข้อความนะคะ ฝากนิยายทั้งสองช่องนะคะ สนุกทั้งสองเรื่องเลยเนาะ ก็เรื่องนี้ตา จงใจจะทำให้มันขำนะคะ ก็ ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีสาระอะไรมากหรอกค่ะ คือจงใจทำให้มันขำเท่านั้นเอง ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้นิยายของตาด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องของตาเลยนะคะ แล้วก็กดนิยายเรื่องที่คุณชอบนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย คุณก็กดรันนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกมันจะรันให้คุณจนถึงตอนล่าสุดนะคะ ฟังฟรีได้ทั้งหมดเลยนะคะ คุณก็แค่เสียอินเทอร์เน็ต ค่าอินเทอร์เน็ตมาดูตาใช่ไหม ตาก็ขอรบกวนให้คุณ ช่วย ดูผู้สนับสนุนให้ตาบ้างก็แล้วกันนะคะ ก็ ช่วยฝากด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการช่วยเหลือของคุณล่วงหน้านะคะ ขอให้คุณร่ำรวยมีกินมีใช้นะคะ ที่ขอบคุณที่คุณช่วยเหลือตานะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนอะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ